ใช้เบ็ดอ่ะเขายังได้เยอะอะ แต่ว่ามันก็เป็นบางวันนะที่ปลาเขากินเบ็ด ที่ตกปลาไม่เป็น ตอนตอนเด็กๆนะพี่เคยไปนั่งตกปลาอยู่ อยู่ทุ่งมาทุ่งนาเบ็ดไม้ไผ่ ขยับขากันเมื่อย ตกปลาหมอปลาหมออยู่บ้านเรานั่นแหละ นั่งตกปลาอยู่ตอนเด็กๆไปกับพ่อ ว่าเราใช้เบ็ดเบ็ดไม้ไผ่ไม่มีหรอกเบ็ดฝรั่งเบ็ดอย่างเงี้ย ปลาลอยเป็นฝูง
โอ้ยหลายคัก เฮ้ย ปลาอะไรเยอะแยะขนาดนี้ ปลาหมอคางดำที่คลองบางมดนะคะโอ้ยอยู่กดเป็นแพเป็นแพอยู่พี่น้อง
น่าขนลุกนะพี่เนาะ
น่าขนลุกจริงๆ
อืม อีกสิบห้านาทีนะคะทุกคนอีกห้านาทีก็จะได้ลงไลฟ์นะคะ ไปหาเป๊กแฟนะคะ
โอ้ยขนลุกขนลุก ขนลุกไปหมด
บางทีอาจจะไลฟ์แตนมาต่อยด้วยเนาะ ต้องไปซื้อกาแฟมามาเป๊กก่อน
ดูเยอะมาก เยอะมาก เพื่อนๆเยอะมาก เยอะจริงๆ
ยาย ยายทำงาน
เยอะแยะมากมายก่ายกอง
ขายเลยเหรอขายกองเลย
อืม ขอบคุณ เจ็ดสิบหก ล้านดวงตานะคะ เยอะแยะมากมาย เฮ้ย หนาวก็หนาว โอ้
ปลาเดือด
ปลาเดือดปลาเดือด
คุณสิบสอง love นะคะ วันนี้ได้สิบสอง love แล้ว เอาพี่อารมณ์มาอีกแล้ว
ลมมาก็จะหนาวนะคะ
อุ้ย ขอบคุณสิบสาม love นะคะสิบสาม love แล้ว เฮ้ยวันนี้ได้ love เยอะอ่ะ อืม ป่าอะไรมีขนาดนี้
จักข้อยสิถ่ายคลิปจั่งใดเดะมันหลายโพด
ถ่ายคลิปใด ใจเย็นๆเทค่อยๆถ่าย
ป๊าด อีพ่ออีแม่ เฮ้ย
หนักขนลุกเนาะ
น่าขนลุก
หลายแห้ง เดี๋ยวก็ต้องขึ้นมาใหม่ อืมขึ้นมาแล้ว แป๊บเดียวหายไปแป๊บเดียวขึ้นมาใหม่